โรงเรียนมีผลการดำเนินงานการเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Happiness And Safety Practice สำหรับโรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ดังนี้ ส่วนที่ 1 ด้านการเสริมสร้างความสุข 1. โรงเรียนได้ดำเนินการตามโครงการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการสุขาดีมีความสุข โดยมีการดูแลและปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำห้องส้วม ให้มีความสะอาด พอเพียง และปลอดภัย ซึ่งห้องน้ำห้องส้วมมีพื้น ผนัง และส่วนประกอบอื่น พร้อมทั้งวัสดุอุปกรณ์ในห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาด และอยู่ในสภาพดี มีน้ำใช้สะอาดเพียงพอ ไม่มีลูกน้ำในอ่างน้ำ มีระบบระบายอากาศที่ดี และไม่มีกลิ่นเหม็น มีแสงสว่างเพียงพอ สามารถมองเห็นได้ทั่วบริเวณ มีการทำความสะอาดและระบบการควบคุมตรวจตราเป็นประจำ มีจำนวนห้องน้ำเพียงพอกับจำนวนนักเรียน และพร้อมใช้งานตลอดเวลา โดยที่ตั้งห้องน้ำห้องส้วมไม่อยู่ในที่ลับตา และแยกห้องน้ำสำหรับชายหญิง โดยมีป้ายสัญลักษณ์ที่ชัดเจน 2. โรงเรียนได้ดำเนินการตามมาตรฐานด้านโภชนาการ ตามประเด็นตัวชี้วัดในคู่มือมาตรฐานด้านโภชนาการสำหรับโรงเรียนสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ครอบคลุม 5 มาตรฐานได้แก่ ด้านคุณภาพอาหาร โรงเรียนจัดอาหารที่มีคุณภาพตามหลักโภชนาการ และปริมาณที่เหมาะสม เพียงพอ มีรายการอาหารที่หลากหลาย วัตถุดิบสด สะอาด และปลอดสารพิษ อาหารแห้งและผลิตภัณฑ์ปรุงรสมีคุณภาพ และตรวจสอบวันหมดอายุอย่างสม่ำเสมอ และมีการเฝ้าระวังทางสุขาภิบาลอาหาร ด้านการบริหารจัดการด้านโภชนาการ โรงเรียนมีการกำหนดนโยบาย เป้าหมาย และโครงสร้างการบริหารงานโดยการมีส่วนร่วม มีการวางแผนและการดำเนินงานในส่วนต่างๆที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการด้านโภชนาการอย่างเป็นระบบ ด้านคุณภาพของผู้ปฏิบัติงานประกอบอาหาร ผู้ประกอบอาหารเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ และมีทักษะในการประกอบอาหาร และมีสุขอนามัยถูกต้องตามหลักมาตรฐานของผู้ประกอบอาหาร ด้านวัสดุอุปกรณ์ สถานที่และระบบสุขาภิบาล สถานที่ประกอบอาหาร โรงอาหาร สถานที่เก็บภาชนะอุปกรณ์ต่างๆ แยกเป็นสัดส่วน สะอาด เป็นระเบียบ พร้อมใช้งาน และมีระบบสุขาภิบาลที่เหมาะสม ด้านความปลอดภัยของสถานที่ประกอบอาหาร โรงเรียนมีมาตรการป้องกันอุบัติเหตุและอุบัติภัย มีการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ที่ใช้ประกอบอาหาร โรงอาหาร สถานที่เก็บภาชนะ อุปกรณ์ต่างๆ มีระบบจัดการสารเคมี วัตถุเชื้อเพลิง และสารพิษอย่างปลอดภัย ส่วนที่ 2 การดำเนินการสถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนมีการดำเนินการสถานศึกษาปลอดภัยตามองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 มีการบริหารจัดการสถานศึกษาปลอดภัย ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 3 ปีการศึกษา โรงเรียนมีแนวทางในการบริหารจัดการสถานศึกษาปลอดภัย มีการกำหนดโครงการและกิจกรรมด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในแผนปฏิบัติการ มีคณะทำงานด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา มีคู่มือการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาให้กับครูบุคลากรและนักเรียนทุกปี องค์ประกอบที่ 2 การดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัยอย่างมีประสิทธิภาพ 1. ด้านผู้เรียน มีการคัดกรองนักเรียนก่อนจัดเข้าประจำหอนอน มีการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษาครอบคลุม 4 กลุ่มภัย มีครูอยู่ประจำหอนอนในการดูแลนักเรียนในหอนอนตลอดเวลา งานอนามัยโรงเรียนจัดทำทะเบียนประวัติการใช้ยาของนักเรียนแต่ละคนโดยละเอียด มีการประสานงานระหว่างสถานพยาบาลและครอบครัวของนักเรียนอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง 2. ด้านสภาพแวดล้อม มีการดำเนินการเพื่อรักษาความปลอดภัย ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในด้านสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาที่ชัดเจน มีการจัดภูมิทัศน์ที่เหมาะสมและปลอดภัย ขจัดมุมอับและจุดเสี่ยงที่เป็นอันตรายต่อนักเรียน มีอุปกรณ์ป้องกันและระงับเหตุจากภัยที่อาจเกิดขึ้นในสถานศึกษา และมีการตรวจสอบดูแลให้มีความพร้อมสำหรับการใช้งานอย่างสม่ำเสมอ 3. ด้านการรักษาความปลอดภัย มีการจัดเวรยามรักษาการและครูดูแลนักเรียนประจำวัน เพื่อรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการตรวจสอบและคัดกรองบุคคลภายนอกที่เข้าและออกสถานศึกษาตลอดเวลา มีการส่งต่อนักเรียนที่เจ็บป่วย หรือประสบเหตุฉุกเฉินให้ถึงสถานพยาบาลอย่างทันท่วงทีและปลอดภัย มีการส่งต่อนักเรียนระหว่างครูเวรประจำวันและครูประจำหอนอนที่ชัดเจน มีการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาปีละ 1 ครั้ง 4. ด้านอุบัติเหตุในสถานศึกษา มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีความปลอดภัยเหมาะสมกับนักเรียน สภาพแวดล้อมสะอาด เรียบร้อยและปลอดภัย มีครูอนามัยโรงเรียนอยู่ประจำเรือนพยาบาลตลอดช่วงเวลากลางวันและกลางคืน มีการควบคุมการใช้การจ่ายยาสามัญประจำบ้าน ยาประจำตัวนักเรียน รวมถึงยาที่มีการควบคุมเป็นกรณีพิเศษอย่างเคร่งครัดและรัดกุม เพียงพอ มีการรายงานเหตุการณ์เหตุฉุกเฉิน เหตุภัยพิบัติ อย่างรวดเร็วและเป็นระบบ 5. ด้านปัญหาสังคม มีครูที่ปรึกษาและครูพ่อครูแม่ ที่สามารถแนะแนวและให้คำปรึกษาในการดำรงชีวิตประจำวันของนักเรียน รวมถึงการปรับพฤติกรรมที่เหมาะสมกับศักยภาพของนักเรียนรายบุคคล จัดกิจกรรมเพื่อปลูกฝังให้นักเรียนห่างไกลยาเสพติด รู้ถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด สามารถบริหารจัดการความไม่ปลอดภัยต่อสุขภาพจิตและสุขภาพกายของนักเรียน ได้อย่างถูกต้องรวดเร็วและทันท่วงที องค์ประกอบที่ 3 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนมีภาคีเครือข่ายที่ให้การสนับสนุนในการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในสถานศึกษา ได้แก่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ ศูนย์แพทย์โนนหนามแท่ง โรงพยาบาลอำนาจเจริญ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนหนามแท่ง สถานีตำรวจภูธรอำนาจเจริญ สำนักงานประปาจังหวัดอำนาจเจริญ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอำนาจเจริญ และหน่วยงานอื่น ๆ ซึ่งให้ความร่วมมือและให้การสนับสนุนในการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่ 4 การส่งเสริมสนับสนุน นิเทศติดตามและประเมินผลการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย ส่งผลต่อประสิทธิภาพสถานศึกษา 1. ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูบุคลากรและนักเรียน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับการปกป้องตัวเอง และการเอาตัวรอดจากการถูกคุกคามทางเพศ การล้อเลียน และกลั่นแกล้งกันในชั้นเรียนหรือในหอนอน สร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน รู้จักการใช้ประโยชน์จากโซเชียลมีเดียที่ถูกต้อง และรู้จักการป้องกันภัยจากโซเชียลเน็ตเวิร์ก มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริม และกระตุ้นจิตสำนึกด้านความปลอดภัยให้กับบุคลากรและนักเรียนในสถานศึกษา ในรูปแบบต่างๆ เช่นการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การให้ความรู้หลังกิจกรรมหลักไตรรงค์ 2. การนิเทศติดตามและประเมินผลการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนมีการแต่งตั้งบุคลากรดำเนินการนิเทศติดตามการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย และนำผลไปปรับปรุงพัฒนางานด้านความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 5 ความสำเร็จของการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย จากผลการดำเนินงานสถานศึกษาด้านความปลอดภัย ส่งผลให้โรงเรียนมีความปลอดภัยครอบคลุมทุกด้าน การดำเนินโครงการด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนด จนได้รับการยอมรับจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง และได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน 3 ปีต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2566